ไปไหนไปกันเที่ยวกันให้สุด คนมุ้ยจริงใจ รักใครรักจริง
เอกที่ห้าครับเอกสุดๆในค่ำคืนนี้ครับศึกรวมพลคนสมุยบัวเกียรติเพชร นักชกมุมแดง จากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่อุทัยธานีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกุหลาบดำสจ.เปียกอุทัย
และผู้ที่จะมาให้คำตอบว่าใครแพ้ใครชนะในคู่นี้มาจากอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ เขาคือ เมืองไทยคลองสวนพลูรีสอร์ท และเดินทางมาถึงคู่เอกในค่ำคืนนี้ครับที่ทุกคน รอคอย
ครับมวยคู่นี้ ถือว่าเป็นสุดยอดของยุคนี้แล้วครับ อย่างที่เรียนแฟนมวยในเบื้องต้น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของมวยคู่นี้ครับเฮียชุนเกียรติเพชรคุณพีรพงศ์ธีระเดชพงศ์ โปรโมเตอร์ดีเด่นการกีฬาแห่งประเทศไทยสี่ปีติดต่อกันครับนี่เป็นโปรโมเตอร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทยในยุคนี้ แล้วก็เสี่ยแขกครับ คุณสมชายเทศรุ่งเรืองเจ้าของ เมืองไทยครับ และอีกท่านหนึ่งครับ เจ้าของลูกพี่ของกุหลาบดำ ก็สจเปียกอุทัยนะครับสจประภาวิทย์บุษวดี กุหลาบดำได้เงินแสนครั้งแรก ปีที่แล้วครับ ขึ้นชั้นมาเจอกับเมืองไทยคนนี้แหละครับ แต่ว่าหลังจากที่วันนั้นเป็นต้นมาจนวันนี้ครับ ค่าตัวขึ้นมาถึง สามแสน บาทในวันนี้
วันนั้นก็สตาร์ทหนึ่งแสนด้วยความพ่ายแพ้เมืองไทยนะครับทางด้านของกุหลาบดำครับเมื่อปีที่แล้วครับแล้วก็เป็นไฟต์เดียวนะครับที่ทางด้านของกุหลาบดำแพ้ที่เหลือนี่ชนะรวดมาตลอดครับ แล้วก็ไฟสร้างชื่อนี่ไปชนะน็อกทางด้านของเกนจิอุเมโนะนะครับที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็จะส่งผลให้ทางด้านของกุหลาบดำครับคว้าถ้วยพระราชทานนะครับ ของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยครับ ส่วนเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ นักชกจากหนองกี่บุรีรัมย์ครับไอ้ศอกผีดิบหรือว่าสมัยเด็กๆนี่ไอ้หนูสู้ไม่ถอยครับนักชกหน้าเดียวครับเมืองไทย
ค่าตัวสูงสุดในวันนี้นะครับรับไป สามแสน บาทไฟล่าสุดนี่เสมอกันมาคู่นี้ วันนี้ชกกันในเวทหนึ่งร้อย สี่สิบสามปอนด์ นะครับเป็นชาว ตำบลทุ่ง กระตาดพัฒนาอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ ยอดมวยเยอะมากที่บุรีรัมย์ก็จะมีนำขบวนและก็นำพล อยู่ที่อำเภอหนองกี่ด้วย อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับเขาคือเมืองไทยคลองสวนพลูรีสอร์ท คู่นี้นี่อยากจะบอกเลยว่า หลับตากระพริบตาไม่ได้เลยครับอาจารย์
โอ้นี่ก็สุดยอดทั้งหมดนะครับ อาจารย์พฤจิตรพรหมคงหัวหน้าทีมกรรมการชุดนี้โอ้โหเสียงดังฟังชัด ขอดูครับกรรมการท่านนี้นักมวยไม่ล้มแต่กรรมการล้มแทนได้
ครับก็ คะแนนคู่ที่ผ่านมานะครับวันฉลองก็ชนะจากดาวไปด้วยคะแนนเอกฉันท์นะครับสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียงครับ
ครับ แล้วก
กุหลาบดำนี่เป็นนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับอายุเพิ่งจะยี่สิบปีนะครับ
็ นี่ครับสจเปียกอุทัยครับสจประภาวิทย์บุษวดี ลูกพี่ของกุหลาบดำเร็วๆนี้ครับมีข่าวมงคลของลูกสาวแล้วครับและนี่ครับคุณสมชายเทศรุ่งเรืองหรือเสี่ยแขกพีเค
ครับ
วันนี้ก่อนมวยชกบอกขอเอาฤกษ์เอาชัยก่อนสนับสนุนกิจกรรมในวันนี้ หนึ่งแสน บาทครับ
เสียงปรบมือให้เสียแขกหน่อยครับเนี่ยครับ คนที่มีแต่ให้อีกคนหนึ่งในวงการนะครับเสียแขกครับแจกครับ จัดมวยที่ลุมพินีนี่จะได้กำไรหรือขาดทุนนี่แจกอย่างเดียวครับ
วันที่สิบนี่ก็เตรียมไปรับทองครับ
ห้าคู่นะครับ เอาละครับ
โอ้โห
ปวดหนักปวดเบาก็อั้นไว้ก่อนนะครับหวังว่าคงจะไปทำธุระมาเรียบร้อยครับเพราะว่ามวยคู่นี้ห้ามกระพริบตา
คู่
ยกที่หนึ่ง
คู่นี้ไฟแรกเจอกันครับ กุหลาบดำเป็นฝ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายครั้งที่สองเจอกันกุหลาบดำได้นับแต่ว่าเมืองไทยก็ไม่ยอมแพ้จนกระทั่งออกมาเสมอกันที่ลุมพินีเมื่อวันที่ห้า มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ
วันนี้หกกรกฎาคมครับหนึ่งเดือนก็อีกหนึ่งวันครับที่เกาะสมุยครับ ศึกรวมพลคนสมุยนี่กุหลาบดำก็เคยมาชกแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าเป็นปีที่แล้วที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ครับ
ชนะน็อกปิ่นเพชรสิทธิ์เจ๊แดงได้ในยกที่สามครับ
วันนี้ดูครับซ้ายอุกาบาตหมายถึงว่าหมัดซ้ายของกุหลาบดำ ไม่ธรรมดาครับ ในขณะที่เมืองไทยครับ เจ้าของฉายาศอกผีดิบ ความหมายก็คือว่าแกไม่รู้จักเจ็บรู้จักปวดครับ และวันนี้น้ำหนักก็ต้องปล่อยนะครับเนื่องจากว่า กุหลาบดำนะครับเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ทั้งของประเทศไทยและของลุมพินีครับ
เกมค่อนข้างจะกดดันครับ เมืองไทยเหมือนเดิมครับนี่ครับถอยหลังไม่เป็นครับเดินชนไปก่อน เป็นจอมยุทธไร้ตำราอีกคนนึงนะครับเมืองไทยครับคือมาทุกอย่างแหละครับอาวุธของเขาครับ
เมือง
ทรงมวยไม่สวยครับแต่ออกได้เรื่อยๆครับ
เป็นมวยที่ไม่มีคำว่าท้อถอยครับ ยกหนึ่งถึงยกที่ห้า เดินตลอดทุกยก อาวุธนั้นหลากหลายแล้วครับปัจจุบัน
โดยเฉพาะเพลงศอกนะครับในช่วงที่ฮอตสุดๆของเมืองไทยนี่หกไฟนะครับ
ครับ
ชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศอกล้วนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแรมโบ้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตวนเป๋นวพล รวมไปถึงทางด้านของ เพชรพนมรุ้งนะครับ มวยต่างศึกต่างสายก็โดนศอกเมืองไทยร่วงมาหมดแล้วครับ
ครับและศอกของเมืองไทยครับมาแบบไม่มีทิศทางครับ ไม่รู้แกใช้ยังไงฝึกยังไงครับ คนอื่นก็ฝึกได้ไม่เหมือน
ก็ต้องจับตาดูครับวันนี้จะงัดมาตอนไหนครับเพลงศอกครับขณะที่กุหลาบดำครับสายอุกาบาตครับ เรียกว่าพลังกำปั้นนี่เชื่อขนมกินได้ครับ น้องๆรุ่นใหม่ๆก็ต้องดูแหละครับ ชกมวยยังไงให้มีจุดขายครับชกยังไงให้ได้ค่าตัวสามแสน
ครับ ก็ดูครับมวยหมัดตอนนี้กำลังฮอตฮิตนะครับ อาวุธนั้นอาจจะออกไม่โดนมาก ก็คู่นี้ครับถือว่าใจบุญทั้งสองมุมนะครับ
หาดทรายข้าวข้าวละไม่เชเวง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ สมาคมชาวไร่อ้อยอุทัยธานีไทยเศรษฐ์นะครับโดย ท่านสสชาดาไทยเศรษฐ์ก็สนับสนุนมาแล้วหนึ่งแสนบาทนะครับ
กันเที่ยวกันให้
และนั่นก็ทั้งฝั่ง
มุ้ย
มุมแดงและน้ำเงิน
รักใครรักจริง
คลื่นลมคลื่นแรง พายุโหมโถมกาย ลูกผู้ชายชาวสมุย คือนักสู้ตัวจริง ผู้ไม่เคยยอมแพ้ ต่อโชคชะตาฟ้าดิน ขยันทำมาหากิน คือพวกเราชาวสมุย
คู่นี้ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่นะครับ กุหลาบดำนักชกยอดเยี่ยมถ้วยพระราชทานคนล่าสุด ในขณะที่เมืองไทย นักมวยไทยแห่งปีของลุมพินีครับ ปีหกสิบที่ผ่านมา เอาครับ พี่เลี้ยงลงได้เลยได้เวลาของนักมวยครับ เข้าสู่ยกที่สองแล้วครับ
ยกที่สองนะครับกุหลาบดำมุมแดงครับเมืองไทยน้ำเงินครับ เสมอกันมาครับเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาครับ
วันนี้กุหลาบดำมั่นใจครับ ดูการยืนมวยอาวุธ สรุปแล้ว รูปมวยไม่เป็นรองกันแล้วครับ ชั้นถึง แล้วไฟที่เขาชนะน็อกเกนจิ ในขณะที่เกนจิก็น็อกนักมวยไทยชั้นนำหลายคนครับ เอาครับยังไม่แรงครับ โอ้โหเมืองไทย แต่หนามยอกเอาหนามบ่งครับ เจอมวยหมัดก็จะต่อยหมัดเหมือนกัน
ตั้งแขนนะครับต่างคนต่างตั้งแขนไว้ครับ อืมเตะขวาครับเมืองไทย เชื่อว่าจะเดินเร็วขึ้นแหละครับเมืองไทยครับอ่า แข้งซ้ายของกุหลาบดำแล้วก็ยก ยกขึ้นคอครับ ล็อกลัด อื
กรรมการต้องเหนื่อยนะครับเจอมวยอย่างนี้ <coughs> นี่ครับมาแล้วครับเมืองไทยจับได้ไม่ลงครับ อุ้ยซ้ายครับ ยังมองทันครับ เมืองไทย
คู่นี้มีหลายอย่างคล้ายๆกันเข้าในก็เหนียวเหมือนกันซ้ายหนักก็หนักเหมือนกัน
ก็ถือว่ายังไม่รีบออกอาวุธมากครับ กสามสี่ห้านะถือว่า ช่วงทางโค้งทางตรงจะลุยกันเต็มพิกัดนะครับ
แต่เรื่องเดินเข้าหาต้องยกให้เมืองไทยแล้วครับ เมืองไทยเนี่ยแกเดินหน้า
อุ้ยเอาครับ
เดินหน้า ลุยลูกเดียวไป
โอ้โดนครับสองเม็ดแล้วครับ นี่ครับ
เหลี่ยมในเหลี่ยมนอกครับต้องมาดูครับ
ก็อาชีพหลักของเขาแล้วครับเพลงเข่า เมืองไทย นี่ครับมีแข่งนำก่อนอ่ะเริ่มแล้วครับหมัด
ไม่ถามหาก็มาแล้วนะครับหมัดของกุหลาบดำครับเอาละครับ
โอ้ย
ซ้ายตรงครับโอ้น้ำกระจายครับ
ยกนี้มาออกครับมาแล้วครับหนึ่งสองสาม เอาครับมาเป็นชุดครับ เมืองไทยยังทนได้ครับ
เดินต่อนะครับเมืองไทย เดินเร็วขึ้นครับเนี่ยครับไม่มีโอกาสให้กุหลาบดำนี่ได้ง้างหมัดครับ
กุหลาบดำก็พยายามติดเบรกเอาไว้ โอ้โหศอกมาแล้วครับ
เอาละครับ ศอกขวาครับเตะขาหน้าหมัดซ้ายของกุหลาบดำเริ่มเดือดแล้วนะครับเริ่มเดือดแล้วโอ้โห
โอ้โห
แม่เจ้าโว้ย
โอ้โห มาดุท้ายยกครับ อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
หาดทรายข้าวข้าวลำ
คุ้มค่าการรอคอย
แม่น้ำตะลิ่งงามบ่อผุด ออกเล่ห้าปลาจับปูตอกหมึก
โอ้โห โชว์ทีเด็ดทั้งคู่นะครับทั้งเข่าทั้งศอกทั้งหมัด
ไปไหนไปกัน เที่ยวกันให้สุดคนมุ้ยจริงใจ
นี่แหละครับของดีของทั้งคู่ครับ
รักใครรักจริง
ต้องขอบคุณโปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชรนะครับนำคู่นี้นี่เรียกว่าถอดหัวใจมาให้แฟนมวยทางภาคใต้ได้ชมกันเลยครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับนักมวยทั้งคู่ยังมีใจกุศลอีกนะครับ ต้องเรียนพี่น้องแฟนมวยครับ ไม่ใช่ว่าจะมาแบบเต็มพิกัดเต็มที่แต่ทั้งสองคนเนี่ยนะครับมีใจเป็นกุศลร่วมในการสร้างบุญกุศลครั้งนี้ด้วย
คือพวกเราชาวสมุย
แม่มันร้อยจัง
เอาครับที่มุมสองมุมเนี่ยครับตอนนี้ต้องปล่อยครับให้เวลา
สมุยบ้านเราดินแดนยิ่งใหญ่ พี่เองน้องเองไม่ใช่คนไกล
เอาละครับ
แรงร่วมใจ
เสียแขก สั่งลุยแล้วนะครับอ่าบอกว่าเดินให้เร็วขึ้นนะครับส่วนด้านของกุหลาบดำครับ ในให้เหนียวเกาะให้แน่นและก็วงนอกนี่ต่อยได้ต่อยครับมีจังหวะแล้วต่อยเลยครับหน้าไม่เหมือนคนที่บ้านอยู่แล้วนะครับต่อยได้ต่อยเลยครับ
โอ้โห อ้าวยกที่ผ่านมาช่วงปลายยกครับโอ้โห แฟนมวยนั่งไม่ติดเลยครับอ้าวมาหาอาจารย์ใช้เวลาให้คุ้มค่าหันหลังมา อ้าวโอเคลุย
ยกที่สามครับ คู่เอกศึกรวมพลคนสมุยบวกเกียรติเพชร เอาละครับมาแข่งก็เตะสูงครับทางด้านของกุหลาบดำเสียหลักครับ
โอ้ ลื่นครับลื่น เอาเดินเร็วขึ้นครับ โอ้เอาครับมาแล้วครับมาแล้วครับโดน โดนอ้าวแข้งกับหมัดใครอยู่ใครไป ขยับขยับเตะล่างไม่ลง
เมืองไทยเดิน เดินเข้าหาตีเข้าขวา
โอ้
โอ้
อ้าว
ศอก
เข้ามาเข้ามา
กุหลาบดำ
อ้าวดูครับตอนนี้ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
เอาละครับจะแก้ยังไงครับตอนนี้ต่อยหนึ่งสองตึงโอ้โหย
ซ้ายโอ้ซ้ายเต็มซ้ายเต็มข้างเต็มข้าง
โอ้ย
งัดศอกลงไป โอ้
หมัดทั้งศอกครับลูกนี้โดนหมัดแล้วเจอศอกหมัดสุดท้าย
อ้าว กรรมการนับถึงแปดอ้าวลุยต่อ
เอาละครับยุ่งแล้วนะครับเอาเนี่ยครับ
นี่ครับซ้ายขวา
มีล่างแล้วขึ้นบนแล้วก็แตกกับปั้นซ้ายครับ
ซ้ายลงไป นับที่สอง ไหวไม่ไหว
โอ้
เอาครับ นี่ซ้ายอุกาบาตสำสองนับแล้ว เอาอีกนับหนึ่งอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ครับ เลิกเกม
เรียบร้อยเลยครับทางด้านของเมืองไทย
จบ
พี เคแสนชัยมวยไทยยิมครับโอ้โห กุหลาบดำครับ
เกมจบแล้วครับ โอ้โหเกมจบแล้วครับ
โอ้ได้สบโอกาสเลยนะครับ
เอาครับแพทย์สนามต้องขึ้นไปดูครับ ไปดูว่านักมวย นี่ครับพลาดไม่ได้กระพริบตาไม่ได้เลยครับ โอ้ท่านผู้ชมครับนี่คือสุดยอดมวยของยุคนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่นี้อีกครั้งครับ
อืม
โอ้ท่านดูภาพช้าครับดูภาพช้าในจอครับงัดศอกครับศอกแรก โอ้โหดูครับ
นี่เป็นนับแรกนะครับ โดนศอกนะครับ
แล้วรีบลุกขึ้นมาครับอ้าวมาดูต่อ นี่ครับยังไหวครับ เอาละครับ ไหวไหม เจ็ดครับแปดครับนี่ดูครับนับที่สองเต็มเต็มคางติ้มโอ้โหนี่ครับเข้ากกหู
อืม อืมทั้งคางทั้งกกหูเลยครับด้วยซ้ายครับ
อ้าวนับที่สองครับดูครับ และนี่ยอดมวยหมัดแห่งประเทศไทยกุหลาบดำสจเปียกอุทัย
โอ้โหไอ้ไอ้ไอ้ที่คอนี่มันกี่บาทล่ะครับ
โอ้โหพี่น้องครับ แม่มันจบเร็วไปนิดหนึ่งครับ
อืม
แต่ว่าก็นี่แหละครับ มวยอย่างนี้ต้องอย่างนี้ครับเอ้าสมจิตวิจารณ์สักนิดหนึ่ง
ครับ ข้างหลังนี่ยังไม่จบนะครับยังควักตังจ่ายกันไม่จบนะครับข้างหลังเนี่ย
ครับ เคลียร์กันแล้วครับตอนนี้ครับแหมหลังจากที่ เมืองไทยโดนหมัดโดนศอกแต่ว่าวินาทีทองของ กุหลาบดำเนี่ยต้องชื่นชมนะฮะว่าโอ้โหมาอย่างรวดเร็ว ยกนี้สามนับเรียบร้อยครับกรรมการจับจริงๆมวยต้องออกมาทรงนี้จริงครับเพราะว่าอยู่กันใกล้ๆออกอาวุธกันใกล้ๆออกหนักๆเนื้อๆมีน็อกมีนับ ก็สมหวังครับสจเปียกอุทัยก็ได้รับการชูมือไปสำหรับคู่นี้ครับ
แล้วมาดูภาพช้าอีกครั้งครับ ตูมนี่ครับซ้ายอุกาบาตครับของจริง
โอ้ เต็ม เต็มคาง
แล้วสังเกตครับกรรมการโบกมือตอนที่แกนอนครับ
โบกมือ
บอกพอแล้วพอแล้วโอ้
ย่อยๆ
คือพวกเราชาวสมุย
โหแล้วแต่ว่าเมืองไทยรีบลุกขึ้นมาครับ
ครับพอได้สติก็ลุกขึ้นมาแต่ว่ามันเป็นสามนับนับที่สามนี่เรียบร้อยเลย
โอเค